คืนนี้คุณกล้าส่องกบในคืนวันโกนหรือไม่ สวนหลังบ้านเงียบสนิทแต่เสียงกบตัวเล็กกลับดังเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง ผมเดินถือไฟฉายไปส่องน้ำ และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เงาดำสูงใหญ่ลอยเหนือผิวน้ำมือยื่นยาวริมฝีปาก บิดเบี้ยวกระซิบชื่อผม เสียงหัวเราะแหบแห้งและน้ำกระเพื่อมรอบตัวเหมือนทุกสิ่งกำลังจ้องมาที่ผม คืนนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญความมืดและความสยองที่ซ่อนอยู่ในสนามนี้ กดดูวิดีโอแล้วมาร่วมค้นหาความลับของคืนวันโกนไปพร้อมกัน คืนหนึ่งเดือนมืด เสียงลมพัดผ่านต้นไม้สูงในสวนหลังบ้านดังแกรกๆ ผมเดินถือไฟฉายไปที่สนามเล็กๆ เพื่อส่องกบตามที่เคยทำทุกคืนวันโกน แสงไฟฉายสะท้อนกับผิวน้ำ เกิดเงาแปลกประหลาดบนพื้นน้ำ ผมหยุดหายใจ ความเงียบรอบตัวกลับทวีความหนาวเยือก เสียงกบตัวเล็กๆโผล่ขึ้นผิวน้ำ แต่ก็มีเสียงน้ำกระเพื่อมที่ไม่เหมือนกบ เหมือนมีใครหรือบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำ ผมก้าวถอยหลังช้าๆ เท้าเหยียบเศษใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ หัวใจเต้นแรง มือที่ถือไฟฉายสั่นเล็กน้อย ทันใดนั้น ไฟฉายสะดุดแสงกระพริบ เงาดำใหญ่ๆปรากฏบนผิวน้ำ มีรูปร่างคล้ายคนแต่กลับบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ผมกลืนน้ำลาย อยากวิ่งหนีแต่เท้าติดพื้น เหมือนบางสิ่งจับเท้าผมไว้ และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น ไม่ควรมาที่นี่ ผมหันไปมองรอบตัว แต่สวนเงียบสนิท แค่เสียงลมและเสียงน้ำกบที่กระโดด แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยกลับทวีขึ้นทุกวินาที แสงไฟฉายส่องไปเจอใบหน้าของสิ่งนั้นชัดขึ้น มันไม่มีดวงตา แต่กลับจ้องมาที่ผมเหมือนรู้ทุกความคิด และริมฝีปากที่บิดเบี้ยวพูดเสียงแผ่ว คืนนี้ของแก จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมรู้สึกเหมือนลมหายใจร้อนๆเป่าที่คอ มือเย็นเฉียบจับหัวไหล่ แต่พอหันกลับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างกลับเงียบจนผิดปกติ แล้วก็มีเสียง เสียงหัวเราะแหบแห้งใกล้ๆใบหูทำให้ผมสะดุ้งและแทบล้มลงกับพื้น ผมพยายามจะวิ่งหนีแต่รากไม้และโคลนทำให้ติดขัด เหมือนสภาพแวดล้อมคอยดึงผมกลับไปที่สระเงานั้นค่อยๆลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ เหมือนลอยไปมาอย่างไม่มีน้ำหนัก รอบตัวมืดลงยิ่งกว่าเดิม และเสียงกบที่เคยน่ารักกลับกลายเป็นเสียงร้องแปลกๆ ดังเหมือนคำเตือนหรือคำสาป ผมยกไฟฉายสูงสุด แต่แสงสะท้อนกับเงาดำทำให้เห็นมือยาวและเล็บแหลมค่อยๆยื่นออกมาจากน้ำ ผมกรีดร้อง แต่เสียงของผมหายไปในความมืด ทันใดนั้น ทุกอย่างหยุดชะงัก เงาและเสียงเงียบหายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แต่ความรู้สึก บางสิ่งยังคงจับจ้องมาที่ผมอยู่ ผมยืนนิ่งอยู่ริมสระน้ำ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ลมหายใจของตัวเองดังในหู แต่สิ่งที่ทำให้ผมหวาดกลัวมากกว่าคือความมืดรอบตัว เหมือนว่ามันหนาแน่นจนจับต้องได้ ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งยืนอยู่ใกล้ๆ แต่เมื่อหันกลับไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงเงาของต้นไม้และเงาสะท้อนบนผิวน้ำ แต่ความรู้สึกถูกจ้องมองไม่หายไป ไฟฉายส่องไปยังพื้นน้ำอีกครั้ง พบเงาดำที่บิดเบี้ยวกำลังลอยเหนือผิวน้ำ มันไม่ได้กระเพื่อมตามคลื่นน้ำธรรมดา แต่เหมือนลอยอยู่เหนือผิวน้ำโดยไม่ต้องใช้แรง ผมก้าวถอยหลังช้าๆ เท้าจุ่มลงไปในโคลนเหนียว เสียงโคลนติดเท้าดังก้องอยู่ในความเงียบ และผมได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมราวกับมีใครพยายามดึงผมลงไป ลมหนาวพัดเข้ามาแรงขึ้น และใบไม้แห้งที่เกาะตามกิ่งไม้สั่นสะท้าน ผมรู้สึกถึงมือเย็นจับแขน แต่พอหันกลับไปมองอีกครั้ง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ความมืดยังคงโอบล้อมและหนาแน่นเหมือนกำลังจะกลืนผม เสียงโห่เราะแหบๆดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าครั้งก่อน ทำให้ขนแขนลุกชัน และผมได้ยินเสียงกระซิบซ่อนอยู่ในความเงียบ แกไม่ควรมาที่นี่คืนนี้ของแกไม่เหมือนเดิม ผมพยายามก้าวถอยหลังอีกแต่รากไม้และโคลนทำให้เท้าติด ทุกครั้งที่พยายามขยับไปข้างหลัง เหมือนมีแรงบางอย่างดึงให้ผมอยู่กับที่ และผมรู้สึกถึงน้ำเย็นสัมผัสเท้า เหมือนสนามยืดออกมาโอบรัดเท้าผม ไฟฉายส่องไปยังเงาที่ลอยเหนือผิวน้ำอีกครั้ง เห็นมือยาวและเล็บแหลมค่อยๆยื่นออกมา ผมสะดุ้งและพยายามถอย แต่สิ่งนั้นลอยเข้ามาใกล้ เหมือนกำลังรอให้ผมกล้าเข้าไปใกล้ เสียงกบในสระเงียบลง เหลือเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เหมือนทุกชีวิตในสวนหยุดหายใจ ผมเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว และความมืดรอบตัวทำให้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้น เงาดำปรากฏชัดขึ้น เหมือนมันกำลังยิ้ม ริมฝีปากบิดเบี้ยวเผยฟันแหลม ดวงตาที่ควรเป็นตากลับเป็นว่างเปล่า แต่เหมือนมันมองทะลุใจผม ผมพยายามก้าวถอยหลังช้าๆ แต่โคลนเหนียวทำให้เท้าติด เหมือนถูกล่ามโซ่ invisible และมีบางสิ่งพุ่งเข้ามาใกล้ ทำให้ผมรู้สึกถึงแรงดึงที่แปลกประหลาด เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน รอบตัวมืดสนิทจนไม่เห็นอะไร แต่ผมรู้สึกถึงลมหายใจร้อนอยู่บนหลังคอ มือเย็นสัมผัสหัวไหล่ และผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งพยายามลากผมลงน้ำ ผมกรีดร้องเสียงดัง แต่เสียงหายไป เหลือเพียงความเงียบและความหวาดกลัวที่แท้จริง แล้วทันใดนั้น ผมเห็นเงานั้นสะท้อนในน้ำ มันเหมือนเงาของคน แต่รูปร่างบิดเบี้ยวจนไม่เหมือนมนุษย์ เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ มือยาวและเล็บแหลมยื่นออก เหมือนมันพยายามคว้าผม หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านทั่วร่างกาย ไฟฉายกระพริบ และเมื่อแสงกลับมาคงที่ เงานั้นหายไปทันที แต่ร่างกายของผมยังสั่น และความรู้สึกว่ามีใครอยู่ใกล้ๆไม่เคยหายไป ผมพยายามยกไฟฉายสูงสุด ส่องไปรอบๆสนาม แต่กลับเห็นเพียงความมืดและเงาใบไม้ เหมือนทุกสิ่งหายไป แต่ความรู้สึก บางสิ่งยังคงจับจ้องอยู่ ผมเริ่มเดินถอยหลังช้าๆ แต่เท้าติดโคลนเหนียว และน้ำในสระเริ่มกระเพื่อมโดยไม่มีลม เหมือนบางสิ่งใต้ผิวน้ำกำลังเคลื่อนไหว เงาดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง สูงขึ้นและใหญ่ขึ้น และคราวนี้มีเสียงพูดแผ่วมาเบาๆ คืนนี้เป็นของเรา ผมถอยหลังจนเท้าจมลงในโคลน พยายามดึงตัวเองออก แต่โคลนเหนียวรัดแน่นราวกับต้องการดึงผมลงน้ำ และผมได้ยินเสียงหัวเราะแหบๆอีกครั้ง แผ่วและชัดเจนในเวลาเดียวกัน รอบตัวมืดสนิท แต่ผมรู้สึกถึงลมหายใจร้อนที่ข้างหู มือเย็นจับไหล่ และเหมือนแรงมืดรอบตัวกำลังบีบแน่น ทำให้ผมแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้น ไฟฉายตกพื้น และแสงกระพริบเป็นจังหวะ ผมเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่เหนือผม มือยื่นยาวราวกับพร้อมคว้า และใบหน้าที่บิดเบี้ยวกำลังยิ้มราวกับรู้ทุกความคิด ผมพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ลมหายใจติดขัด ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย และผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งดึงผมเข้าไปใกล้สนาม เงานั้นลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ รอบตัวมืดลงยิ่งกว่าเดิม และเสียงกบที่เคยน่ารักกลับกลายเป็นเสียงร้องแหลมสูง เหมือนคำเตือน เหมือนคำสาปที่ก้องอยู่รอบตัว ผมยกไฟฉายสูงสุดอีกครั้ง แต่กลับเห็นเงานั้นยิ่งใหญ่ขึ้น มือและเล็บแหลมยื่นออกมา เหมือนมันพร้อมจะฉุดผมลงน้ำ และเสียงกระซิบดังขึ้นในหัว คืนนี้แกเป็นของเราแล้ว ความหนาวเยือกแผ่ซ่านทั่วร่างกาย และน้ำในสระเริ่มขยับเอง เหมือนมีมือยักย้ายพยายามคว้าผม เท้าแทบไม่ขยับ และร่างกายเหมือนติดอยู่ในโคลนเหนียว ผมพยายามเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงไม่ออก ความมืดรอบตัวเหมือนมีชีวิต และแรงดึงจากสนามรุนแรงขึ้น ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังจะจมลงไป เงาดำค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ ใกล้จนผมสัมผัสได้ถึงความเย็นของมัน มือยื่นออกมาพร้อมเล็บแหลม เหมือนพร้อมจะดึงผมเข้าไปใต้ผิวน้ำ และในจังหวะนั้น ผมเห็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวของมันชัดเจน ตาของมันว่างเปล่า แต่จ้องมาที่ผมราวกับกลืนทุกความคิด ผมพยายามดิ้น แต่โคลนเหนียวรัดแน่น และน้ำรอบข้างกระเพื่อมราวกับมีชีวิต เหมือนทุกอย่างในสวนกำลังจับจ้องและร่วมมือกับเงาดำ เสียงหัวเราะแหบแห้งและเสียงกระซิบดังพร้อมกัน ร่างกายสั่น หัวใจเต้นแรงจนราวกับจะระเบิด ผมรู้สึกถึงแรงดึงที่แรงที่สุดในชีวิต เหมือนกำลังจะถูกดึงลงไปในน้ำตลอดกาล และทันใดนั้น เงาดำปรากฏเหนือสระสูงใหญ่ราวกับภูเขา มือยื่นออกมา เล็บแหลมคมเหมือนดาบ ริมฝีปากบิดเบี้ยวพูดเบาๆ แกเป็นของเราแล้ว ผมรู้สึกตัวเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย ทุกอย่างรอบตัวบิดเบี้ยว เสียงกบเสียงน้ำเสียงลมกลายเป็นเสียงประหลาด ผมพยายามดึงตัวเองออกจากโคลน แต่ทุกแรงที่ใช้เหมือนถูกดูดกลับ เงานั้นลอยเข้ามาใกล้ ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้า พยายามดึงตัวเองออกจากโคลนเหนียว แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่โคลนยิ่งรัดแน่นเหมือนมีมือ ดึงผมไว้ น้ำในสระกระเพื่อมแรงขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำ เงาดำยังคงลอยอยู่เหนือผม มือยื่นออกมาพร้อมเล็บแหลม เหมือนมันรอคอยเพียงเสี้ยววินาทีให้ผมเผลอ ความมืดรอบตัวหนาแน่นจนผมแทบไม่เห็นสิ่งใด แต่ผมรู้สึกถึงแรงดึงที่ค่อยๆดึงผมเข้าหาสนาม หัวใจเต้นแรงจนราวกับจะระเบิด และลมหายใจเย็นเฉียบปะทะผิว ผมสะดุ้งและก้าวถอยหลังช้าๆ แต่โคลนเหนียวรัดแน่นจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้ เสียงหัวเราะแหบแห้งและเสียงกระซิบดังรอบตัว แผ่วเบาแต่ชัดเจนในเวลาเดียวกัน คืนนี้ของเรา ผมพยายามร้องเรียกใครสักคน แต่เสียงติดคอ และเมื่อผมหันไปมองรอบตัว ทุกสิ่งเงียบสนิท ไม่มีใครไม่มีแสงไฟจากบ้าน ทุกอย่างกลายเป็นความมืดสนิท ผมพยายามตั้งสติ แต่ความหวาดกลัวทำให้มือเย็นเฉียบ และขาของผมรู้สึกเหมือนถูกดูดลงไปในโคลน ผมเห็นเงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่และบิดเบี้ยว มือยื่นยาวพร้อมเล็บแหลมคม ริมฝีปากบิดเบี้ยวเผยฟันแหลม ดวงตาว่างเปล่าแต่จ้องมาที่ผม ผมพยายามดิ้นแต่โคลนรัดแน่น เหมือนทุกแรงที่ใช้ถูกดูดกลับ และน้ำในสระกระเพื่อมรอบตัวรุนแรงขึ้น เหมือนสนามทั้งสมีชีวิต ผมได้ยินเสียงหัวเราะ และเสียงกระซิบดังพร้อมกัน ความมืดรอบตัวเหมือนมีมือ invisible กำลังรัดตัวผมไว้ ทันใดนั้น ผมเห็นแสงเล็กๆ จากไฟฉายตกอยู่บนใบไม้ มันส่องให้เห็นเงาของต้นไม้ใหญ่ และผมเห็นเงาดำยิ่งใหญ่ลอยเหนือผม เหมือนภูเขามืดที่กำลังเติบโต มือของมันยื่นออกมาพร้อมเล็บคม เหมือนพร้อมฉุดผมลงน้ำ ผมพยายามร้องเรียกเสียงสูงสุด แต่เสียงไม่ออก ลมหายใจติดขัด ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย และเหมือนทุกสิ่งรอบตัวพร้อมใจกันจับจ้องผม เงาดำลอยเข้ามาใกล้ ใกล้จนผมรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่าน ร่างกายสั่นสะท้าน ผมคิดถึงทางหนี แต่ทุกทางถูกความมืดปกคลุม และรากไม้กับโคลนเหนียว รัดแน่นราวกับกับดัก น้ำในสระเริ่มกระเพื่อมเหมือนมีบางสิ่งกำลังพุ่งขึ้นมา ผมรู้สึกเหมือนทุกวินาทีที่อยู่ตรงนี้ทำให้ผมเข้าใกล้ความตายมากขึ้น และเสียงหัวเราะแหบๆทำให้ขนลุกชัน ผมยกไฟฉายสูงสุด แสงส่องไปยังเงาดำที่ลอยเหนือสระเห็นมือยื่นยาว เล็บคมราวกับจะฉีกผมเป็นชิ้นๆ ริมฝีปากบิดเบี้ยวพูดเบาๆ แกเป็นของเราแล้ว ผมดิ้นสุดแรง โคลนเหนียวทำให้เท้าติด แต่แรงดึงของเงาดำแรงขึ้นทุกวินาที ความมืดหนาแน่นจนเหมือนกลืนทุกสิ่ง เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบ รอบตัวทำให้ผมแทบคลุ้มคลั่ง ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงลงน้ำ แต่ทันใดนั้น บางสิ่งก็ผลักผมออก ทำให้ผมล้มลงบนพื้นโคลน และมองเห็นเงาดำสะท้อนบนผิวน้ำชัดเจน มันสูงใหญ่ยิ่งกว่าเดิม เหมือนกำลังเติบโต มือยื่นออกมาพร้อมเล็บแหลม ใบหน้าบิดเบี้ยวเผยรอยยิ้มเย็นเยียบ ผมพยายามลุกขึ้น แต่โคลนเหนียวรัดแน่น และน้ำในสระกระเพื่อมมารุนแรง เหมือนมีบางสิ่งพยายามดึงผมเข้าหามัน เสียงหัวเราะแหบแห้งดังรอบตัว และเสียงกระซิบกระซิบเบาๆในหัวผม คืนนี้แกเป็นของเราแล้ว ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้า พยายามลุกขึ้นอีกครั้ง แต่เท้าติดโคลน และแรงดึงของเงาดำรุนแรงขึ้น ผมรู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง เหมือนทุกส่วนของร่างกายถูกจับจ้อง ทันใดนั้น ผมเห็นเงาดำพุ่งลงน้ำ น้ำกระเพื่อมแรงจนเหมือนคลื่นทะเล มือของมันพุ่งขึ้นมาพร้อมเล็บแหลม และริมฝีปากบิดเบี้ยวกระซิบชื่อผม คืนนี้แกเป็นของเรา ผมดิ้นสุดแรง แต่โคลนเหนียวและแรงดึงทำให้แทบเคลื่อนไหวไม่ได้ ความมืดหนาแน่นเหมือนกำลังกลืนทุกสิ่ง เสียงหัวเราะแหบแห้งดังรอบตัว และน้ำรอบตัวกระเพื่อมราวกับมีชีวิต เงาดำค่อยๆลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ สูงใหญ่ยิ่งกว่าเดิม มือยื่นออกมาพร้อมเล็บคม ใบหน้าบิดเบี้ยวเผยฟันแหลม ดวงตาว่างเปล่าจ้องมาที่ผม และริมฝีปากพูดเบาๆ แกเป็นของเราแล้วไม่มีทางหนี ผมพยายามดึงตัวเอง แต่โคลนเหนียวรัดแน่น และแรงดึงรุนแรงขึ้นทุกวินาที เหมือนทุกวินาทีทำให้ผมเข้าใกล้ความตายมากขึ้น และร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหนาวเยือก น้ำในสระเริ่มพุ่งขึ้นรอบตัว เหมือนมีมือ invisible กำลังฉุดผมลงไป เสียงหัวเราะแหบๆ และเสียงกระซิบดังรอบตัว ความมืดหนาแน่น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวพร้อมใจกันจับจ้อง ผมเห็นเงาดำสะท้อนบนผิวน้ำ มันสูงใหญ่บิดเบี้ยว มือยื่นออกมา เล็บคมราวกับพร้อมฉีกผมเป็นชิ้นๆ ริมฝีปากบิดเบี้ยวพูดเบาๆ แกเป็นของเราแล้ว คืนนี้ไม่มีทางรอด ผมดิ้นสุดแรง โคลนเหนียวรัดแน่น และแรงดึงรุนแรงขึ้นทุกวินาที ความมืดหนาแน่น เหมือนทุกวินาทีผมเข้าใกล้ความตายมากขึ้น ทันใดนั้น ไฟฉายตกพื้น แสงกระพริบ และเงาดำยิ่งใหญ่เหนือผม มือยื่นออกมา เล็บแหลมคม ใบหน้าบิดเบี้ยวเผยฟันแหลม ดวงตาว่างเปล่าจ้องมาที่ผม ริมฝีปากพูดเบาๆ แกเป็นของเราแล้ว ไม่มีทางหนี ผมพยายามตะเกียกตะกาย แต่โคลนเหนียวและแรงดึงทำให้แทบเคลื่อนไหวไม่ได้ ความมืดหนาแน่นรอบตัว เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังรอบตัว น้ำรอบตัวกระเพื่อมแรงเหมือนคลื่นทะเล ผมรู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง เหมือนทุกส่วนของร่างกายถูกจับจ้อง และเงาดำลอยเข้ามาใกล้ ใกล้จนผมสัมผัสได้ถึงมือเย็นของมัน ผมพยายามดิ้น แต่โคลนเหนียวรัดแน่น แรงดึงรุนแรงขึ้นทุกวินาที เหมือนทุกวินาทีทำให้ผมเข้าใกล้ความตาย และเงาดำกระซิบชื่อผม คืนนี้แกเป็นของเราแล้ว ไม่มีทางรอด ทันใดนั้นผมรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในความมืดน้ำเย็นเฉียบกัดเท้า และขาผมดิ้นสุดแรงแต่แรงดึงกลับรุนแรงกว่าเดิม มือเย็นเฉียบสัมผัสตามแขนและขาของผมทำให้ร่างกายชาไปหมดความมืด รอบตัวเหมือนหนาแน่น และมีชีวิตมันดึงผมเข้าใกล้สนามเริ่มกระเพื่อมแรงเป็นคลื่นเล็กๆ ที่พุ่งเข้าหาผมทุกทิศทาง เงาดำยิ่งใหญ่ลอยเหนือผมสูงขึ้นมือยื่นออกมาราวกับกำลังรอให้ผมเข้าหาผมพยายามหลับตาแต่ภาพในความคิดกลับชัดเจนขึ้นทุกวินาทีใบหน้าบิดเบี้ยวของมันฟันแหลมคมดวงตาว่างเปล่า ที่จ้องผมอย่างทะลุปรุโปร่งและริมฝีปากที่กระซิบเสียงเย็น แกคืนนี้เป็นของเราแล้ว ผมพยายามก้าวถอยหลังแต่โคลนเหนียวรัดแน่นทุกแรงที่ใช้เหมือนถูกดูดกลับน้ำในสกระเพื่อมรุนแรงกว่าเดิมผมได้ยินเสียงหัวเราะแหบๆและเสียงกระซิบที่ดังขึ้นพร้อมกันรอบตัวมันกระซิบ ชื่อผมแผ่วเบาแต่ชัดเจนทำให้ขนลุกซู่ไปทั่วร่าง ทันใดนั้นผมเห็นเงาดำพุ่งลงน้ำพร้อมกับมือที่ยื่นยาว และเล็บคมร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวผมพยายามดึงตัวเองขึ้นจากโคลนแต่ยิ่งดึงยิ่งรู้สึกว่าถูกแรงดึงดูดของน้ำและเงาดำครอบงำเท้า จมลงไปในโคลนน้ำกระเพื่อมแรงเหมือนมีมือ invisible กำลังฉุดผมลงไป ผมดิ้นสุดแรงมือที่ถือไฟฉายหลุดออกจากมือและตกพื้นแสงไฟกระพริบเป็นจังหวะทำให้ผมเห็นเงาดำสูงใหญ่เหนือสระอีกครั้งใบหน้าบิดเบี้ยวเผยฟันแหลมดวงตาว่างเปล่าจ้องมาที่ผมริมฝีปากกระซิบเสียงเย็นคืนนี้ไม่มีทางรอดความมืดหนาแน่นรอบตัวจนผมไม่เห็นอะไรนอกจากเงาดำและน้ำกระเพื่อมที่มีชีวิตผมพยายามเรียกชื่อใครสักคนแต่เสียงไม่ออกลมหายใจติดขัดความหวาดกลัวแผ่ซ่านทุกอนูผมรู้สึกถึงแรงดึงที่แรงขึ้นทุกวินาทีราวกับถูกดึงเข้าหาความตายน้ำในสระกระเพื่อมแรงเป็นวงกว้างรอบตัวมืดสนิทเงาดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆจนผมสัมผัสได้ถึงมือเย็นของมันทันใดนั้นผมเห็นเงาดำแตกแขนงออกเป็นร่างหลายร่างล้อมรอบผมมือและเล็บแหลมพุ่งเข้ามาใกล้ทุกทิศทางใบหน้าบิดเบี้ยวกระซิบชื่อผมราวกับรู้ทุกความคิดผมพยายามดิ้นสุดแรงแต่โคลนเหนียวและแรงดึงทำให้แทบเคลื่อนไหวไม่ได้เสียงหัวเราะแหบแห้งและเสียงกระซิบดังรอบตัวราวกับล้อมผมไว้ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นของเล่นของสิ่งที่มองไม่เห็น น้ำรอบตัวเริ่มพุ่งสูงขึ้นคลื่นเล็กๆจากเสมือนถูกแรงดึงจากใต้พื้นน้ำเงาดำลอยเข้ามาใกล้สูงใหญ่และบิดเบี้ยวมากขึ้นใบหน้ากำลังยิ้มเย็นเยียบมือยื่นออกมาพร้อมเล็บแหลมคมผมรู้สึกถึงลมเย็นปะทะใบหน้าและเหมือนแรงดึงจากโคลนและน้ำกำลังดึงผมลงไปใต้สระผมพยายามใช้แรงสุดท้ายดึงตัวเองออกจากโคลนแต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกเหมือนตกลงไปในอ่างน้ำที่ไร้น้ำหนักผมรู้สึกเหมือนอยู่ระหว่างโลกสองใบโลกหนึ่งเป็นความจริงและอีกโลกหนึ่งเป็นความมืดเย็นจัดใบหน้าและมือของเงาดำใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วผมตะเกียกตะกายสุดแรงแต่โคลนรัดแน่นน้ำกระเพื่อมรุนแรงขึ้นทุกวินาทีทันใดนั้นแสงไฟฉายที่ตกพื้นกระพริบแรงแสงสะท้อนทำให้ผมเห็นเงาดำยิ่งใหญ่ลอยเหนือสมือยื่นออกมาเล็บแหลมคมใบหน้าบิดเบี้ยวกระซิบชื่อผมผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งพุ่งเข้าหาผมใจเต้นแรงจนราวกับจะแตกผมพยายามดิ้นแต่แรงดึงของเงาดำและโคลนเหนียวรัดแน่นมากขึ้นทุกวินาที เสียงหัวเราะแหบๆและเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหัวทำให้ผมแทบคลุ้มคลั่งความมืดรอบตัวหนาแน่นจนเหมือนจะกลืนทุกสิ่งผมรู้สึกถึงมือเย็นของเงาดำสัมผัสตามแขนและขามือที่ยื่นออกมาพร้อมเล็บแหลมคมใกล้เข้ามาผมพยายามเรียกชื่อใครสักคนแต่เสียงไม่ออกลมหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนทุกวินาทีใกล้ความตายผมเห็นเงาดำพุ่งลงน้ำอีกครั้งน้ำกระเพื่อมแรงเป็นคลื่นสูง มือของมันพุ่งออกมาเล็บคมเหมือนพร้อมฉีกผมเป็นชิ้นๆใบหน้าบิดเบี้ยวเผยรอยยิ้มเย็นเยียบดวงตาว่างเปล่าจ้องผมอย่างทะลุปรุโปร่งและริมฝีปากกระซิบเสียงเย็นแกเป็นของเราแล้วคืนนี้ไม่มีทางรอดผมพยายามดึงตัวเองขึ้นอีกครั้งแต่แรงดึงของโคลนและน้ำรุนแรงจนแทบเคลื่อนไหวไม่ได้ความมืดหนาแน่นรอบตัวเสียงหัวเราะแหบๆและเสียงกระซิบดังรอบตัวน้ำรอบตัวกระเพื่อมแรงเหมือนคลื่นทะเลเงาดำลอยเข้ามาใกล้ๆจนผมสัมผัสได้ถึงมือเย็นของมันร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวผมพยายามดิ้นสุดแรงแต่ทุกแรงที่ใช้เหมือนถูกดูดกลับทันใดนั้นผมเห็นเงาดำแตกแขนงออกเป็นร่างหลายร่างล้อมรอบผมมือและเล็บแหลมพุ่งเข้ามาใกล้ทุกทิศทางใบหน้าบิดเบี้ยวกระซิบชื่อผมราวกับรู้ทุกความคิดผมพยายาม ดิ้นสุดแรงแต่โคลนเหนียวและแรงดึงทำให้แทบเคลื่อนไหวไม่ได้เสียงหัวเราะแหบแห้งและเสียงกระซิบดังรอบตัวราวกับล้อมผมไว้ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นของเล่นของสิ่งที่มองไม่เห็น น้ำรอบตัวเริ่มพุ่งสูงขึ้นคลื่นเล็กๆจากเสมือนถูกแรงดึงจากใต้พื้นน้ำเงาดำลอยเข้ามาใกล้สูงใหญ่และบิดเบี้ยวมากขึ้นใบหน้ากำลังยิ้มเย็นเยียบมือยื่นออกมาพร้อมเล็บแหลมคมผมรู้สึกถึงลมเย็นปะทะใบหน้าและเหมือนแรงดึงจากโคลนและน้ำกำลังดึงผมลงไปใต้สระผมตัดสินใจรวบรวมความกล้าใช้แรงสุดท้ายดึงตัวเองออกจากโคลนแต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกเหมือนตกลงไปในอ่างน้ำที่ไร้น้ำหนักผมรู้สึกเหมือนอยู่ระหว่างโลกสองใบโลกหนึ่งเป็นความจริงและอีกโลกหนึ่งเป็นความมืดเย็นจัดใบหน้าและมือของเงาดำใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วผมตะเกียกตะกายสุดแรงแต่โคลนรัดแน่นน้ำกระเพื่อมรุนแรงขึ้นทุกวินาที ทันใดนั้นผมรู้สึกเหมือนเวลาชะงักความมืดรอบตัวหนาแน่นจนเกือบกลืนทุกสิ่งเงาดำลอยอยู่เหนือสมือยื่นยาวพร้อมเล็บคมผมดิ้นสุดแรงแต่โคลนเหนียวและแรงดึงทำให้แทบเคลื่อนไหวไม่ได้น้ำรอบตัวกระเพื่อมแรงเป็นคลื่นเหมือนถูกมือวิสเบอร์พุ่งขึ้นมาดึงผมลงไปใต้สะใจเต้นแรงจนราวกับจะหลุดออกจากอกเสียงหัวเราะแหบๆและเสียงกระซิบดังรอบตัวผมรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ใบหน้าและมือของเงาดำใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วดวงตาว่างเปล่าจ้องมาที่ผมริมฝีปากบิดเบี้ยวกระซิบชื่อผมคืนนี้แกเป็นของเราแล้วผมพยายามดิ้นสุดแรงแต่ทุกแรงที่ใช้เหมือนถูกดูดกลับและความมืดหนาแน่นรอบตัวเหมือนมีชีวิตผมรู้สึกถึงมือเย็นสัมผัสตามแขนและขาน้ำกระเพื่อมรุนแรงขึ้นทุกวินาทีใบหน้าของเงาดำใกล้เข้ามามือที่ยื่นออกมาพร้อมเล็บแหลมคมผมพยายามเรียกชื่อใครสักคนแต่เสียงไม่ออกลมหายใจติดขัดผมรู้สึกเหมือนทุกวินาทีที่อยู่ตรงนี้ทำให้ผมเข้าใกล้ความตายมากขึ้นเงาดำพุ่งลงน้ำอีกครั้งน้ำกระเพื่อมแรงเป็นคลื่นสูง มือของมันพุ่งออกมาเล็บคมเหมือนพร้อมฉีกผมเป็นชิ้นๆใบหน้าบิดเบี้ยวเผยรอยยิ้มเย็นเยียบดวงตาว่างเปล่าจ้องผมอย่างทะลุปรุโปร่งและริมฝีปากกระซิบเสียงเย็นแกเป็นของเราแล้วคืนนี้ไม่มีทางรอดผมตัดสินใจรวบรวมความกล้าใช้แรงสุดท้ายดึงตัวเองออกจากโคลนแต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกเหมือนตกลงไปในอ่างน้ำที่ไร้น้ำหนักผมรู้สึกเหมือนอยู่ระหว่างโลกสองใบโลกหนึ่งเป็นความจริงและอีกโลกหนึ่งเป็นความมืดเย็นจัดใบหน้าและมือของเงาดำใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วผมตะเกียกตะกายสุดแรงแต่โคลนรัดแน่นน้ำกระเพื่อมรุนแรงขึ้นทุกวินาทีทันใดนั้นผมรู้สึกถึงแรงดึงที่อ่อนลงเล็กน้อยราวกับโลกหยุดชั่วขณะผมใช้โอกาสนี้ดึงตัวเองขึ้นมาจากโคลนเหงื่อไหลเป็นสายลมหายใจหอบหนักความมืดรอบตัวยังคงหนาแน่นแต่แรงดึงเริ่มลดลงผมพยายามตั้งสติค่อยๆลุกขึ้นยืนบนพื้นโคลนชื้นแสงไฟฉายที่ตกพื้นกระพริบสว่างอีกครั้งและทำให้เห็นเงาของต้นไม้ใหญ่และน้ำในสระ เงาดำยังคงลอยอยู่เหนือผิวน้ำแต่ร่างของมันดูช้าลงมือยื่นออกมาพร้อมเล็บคมที่ส่องเงาในแสงไฟฉายผมรู้สึกถึงแรงเย็นที่แผ่ซ่านผมยังคงสั่นและขยับเท้าเบาๆเพื่อถอยห่างแต่โคลนและน้ำยังคงเหนียวเหนอะเท้าเสียงหัวเราะแหบแห้งและเสียงกระซิบยังคงลอยอยู่รอบตัวแต่ไม่รุนแรงเท่าก่อนผมรู้สึกเหมือนมันกำลังสังเกตและรอคอยผมพยายามสังเกตสิ่งรอบตัวสนามเริ่มสงบลงน้ำกระเพื่อมเบาๆใบไม้แห้งและกิ่งไม้ยังคงสั่นสะเทือน ด้วยลมบางๆเงาดำลอยอยู่เหนือผิวน้ำมือยังคงยื่นแต่ไม่เคลื่อนไหวผมเข้าใจทันทีว่าตอนนี้คือช่วงเวลาที่มันหยุดรอผมต้องใช้โอกาสนี้ผมค่อยๆขยับเท้าออกจากโคลนที่เหนียวน้ำเย็นปะทะข้อเท้าแต่ไม่รุนแรงเท่าก่อนมือผมยังสั่นผมหายใจลึกพยายามควบคุมตัวเองมองไปรอบๆเห็นต้นไม้สูงและใบไม้สั่นสะท้านแสงไฟฉายทำให้เห็นเงาดำสะท้อนบนผิวน้ำมันสูงใหญ่และบิดเบี้ยวราวกับทุกสิ่งในสมีชีวิตแต่ตอนนี้มันยังคงนิ่งรอคอย ผมเริ่มก้าวช้าๆหลีกออกจากสย่างเท้าอย่างระมัดระวังใบไม้แห้งกรอบดังใต้เท้าความมืดรอบตัวยังคงหนาแน่นแต่แรงดึงจากโคลนและน้ำเริ่มลดลงผมเริ่มรู้สึกถึงอากาศรอบตัวที่เบาขึ้นลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอขึ้นบ้างเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบยังคงลอยอยู่แต่ไม่รุนแรงเท่าตอนแรกมันเหมือนเพียงเงาที่ติดตามขณะที่ผมถอยออกมาเกือบถึงขอบสวนผมหันไปมองสนามอีกครั้งเงาดำยังคงลอยเหนือผิวน้ำสูงใหญ่และบิดเบี้ยวมือยื่นพร้อมเล็บคมริมฝีปากบิดเบี้ยวกระซิบอย่างเบาคืนนี้แกเป็นของเราแล้วอย่ากลับมาอีก ผมพยายามไม่หันไปมองนานนักแต่สัมผัสถึงสายตาของมันที่จ้องอยู่ราวกับทะลุหัวใจผมรีบก้าวถอยห่างจากสนามและสวนหลังบ้านลมหายใจของผมเริ่มสม่ำเสมอขึ้นแม้หัวใจยังเต้นแรงความมืดยังอยู่รอบตัวแต่แรงดึงและความหนาวเย็นเริ่มจางลง เมื่อเดินถึงประตูบ้านผมหยุดหายใจมองไปรอบๆความมืดยังหนาแน่นแต่เงาดำในสหายไปน้ำในสสงบเงาสะท้อนบนผิวน้ำหายไปเหลือเพียงความมืดและความเงียบที่เย็นเยือกแต่ไม่รุนแรงเหมือนก่อนผมยกมือสั่นๆเปิดประตูบ้านก้าวเข้าไป บ้านมืดเงียบแต่มีแสงไฟอ่อนๆจากโคมไฟในห้องผมปิดประตูแล้วพิงตัวลงกับไม้ประตูเหงื่อไหลเต็มหน้ามือยังสั่นหัวใจเต้นแรงและความหนาวเยือกที่เคยปะทะร่างเริ่มจางลงแต่ความรู้สึกยังคงอยู่ราวกับบางสิ่งในสยังจับตาดูอยู่ ผมนั่งลงบนพื้นบ้านหายใจลึกๆพยายามตั้งสติความเงียบในบ้านดูเหมือนปลอดภัยแต่ผมรู้ว่าตอนนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วความรู้สึกว่ามีบางสิ่งติดตามยังคงอยู่ในใจผมลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังสนามในสวนหลังบ้านน้ำสงบและเงียบสนิทแต่ในความมืดผมเห็นรอยคล้ายเงาของใบไม้สั่นสะเทือนเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหว ผมรู้สึกถึงความเยือกที่แผ่ซ่านทั่วร่างอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นความรู้สึกที่ไม่รุนแรงเหมือนก่อนมันเหมือนเตือนให้รู้ว่า แม้ว่าผมรอดจากสนามแต่ความมืดบางส่วนยังคงอยู่และเงาดำอาจไม่จากไปไหนผมยืนมองสนามอีกครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปที่ห้องนั่งเล่นหยิบผ้าขนหนูเช็ดเหงื่อมือยังสั่นแต่ผมพยายามใจเย็น ผมนั่งลงบนโซฟาพยายามคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนวันโกนครั้งนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดยังคงติดอยู่ในหัวเสียงหัวเราะแหบๆและเสียงกระซิบ ที่ผมได้ยินในสวนยังดังอยู่ในใจความมืด และเงาดำที่ลอยเหนือสยังคงชัดเจนในความทรงจำผมรู้ว่าผมรอดแต่โลกของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมลุกขึ้นเดินไปรอบบ้านมองออกไปยังสวนหลังบ้านอีกครั้งน้ำในสงบ และความมืดเริ่มจางลงเล็กน้อย แต่รอยเงา และความรู้สึกเยือกเย็นยังคงติดอยู่ในใจ ผมนั่งลงอีกครั้งพยายามตั้งสติและคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นผมรู้ว่าคืนวันโกนครั้งนี้จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป แม้ผมจะปลอดภัยในบ้านแต่หัวใจยังเต้นแรงทุกครั้งที่คิดถึงสนามความมืดความเยือก และเงาดำที่สูงใหญ่มือยื่นออกมา และเสียงกระซิบที่เย็นเยือก ผมรู้ว่าความสยองในคืนนั้นอาจไม่จบเพียงแค่ผมรอดจากน้ำ ผมค่อยๆลุกขึ้นปิดไฟในห้องนั่งเล่นแล้วเดินไปที่หน้าต่างอีกครั้งมองออกไปยังสนามน้ำสงบสนิท แต่เงาที่เคยปรากฏในน้ำยังคงฝังอยู่ในความคิดผมถอนหายใจลึกพยายามใจเย็น แต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องอยู่ไม่เคยหายไป คืนวันโกนจบลงแต่ความมืดและความรู้สึกเยือกเยียบยังคงอยู่ในหัวใจของผมผมรู้ว่าผมรอดแต่โลกของผมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกครั้ง ที่มองออกไปยังสนามผมยังเห็นเงาดำในความทรงจำและได้ยินเสียงหัวเราะแหบๆที่ดังลอยอยู่รอบตัวแม้เวลาจะผ่านไปความสยอง และความระทึกใจในคืนนั้น ยังคงติดอยู่ในใจผมตลอดไป